คุณกำลังฟังตลาดวายพอดแคสต์ประจำวันพุธที่ 29 กรกฎาคม 2563 รายการที่ทำให้คุณเข้าใจตลาด เข้าใจหุ้น แล้วก็พร้อมสำหรับการลงทุนในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับน้าแดงจรุนพันธ์วัฒนาวงศ์เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณคุณอาณดานะครับ ที่เป็นผู้สนับสนุนรายการนะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการลงทุนแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงด้วยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจจะร่วมสนับสนุนรายการนะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดได้บนหน้าจอ YouTube เลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ เอาละครับ วันนี้นะครับเรามากันช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยผมมีประชุมข้างนอกนะครับ ก็กลับมาดึกคงจะไม่ไหวก็เลยยกยอดนะครับรายการตลาดวายพอดแคสต์ประจำวันพุธเนี่ยมาออกอากาศกันเช้าเช้าวันพฤหัสนะครับ เข้าใจว่าเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะฟังบนรถนะครับ ก็ขับรถขับลาระมัดระวังกันด้วยแล้วกันนะครับ เอาละครับ คราวนี้เซตเมื่อวันพุธนะครับ ตลาดหุ้นบ้านเราก็ถือว่า อ่อนตัวเบาๆนะครับ ติดลบไป 3 จุดกลมๆแล้วกันนะครับ ปิดที่ 1,338 จุด ติดลบไปประมาณสัก 0.2% นะครับ ซึ่งถือว่าจริงๆแพ้เอเชียนะครับ เพราะว่าเอเชียเมื่อวานเนี่ยบวกกันเฉลี่ยประมาณสัก 0.1% นะครับ แต่ว่ามีประเทศหนึ่งที่เป็นห่วงนะเพื่อนเราก็คือที่ญี่ปุ่นนะครับ เมื่อวานตลาดหุ้นญี่ปุ่นนิเคอิเนี่ยติดลบไป 1% นะครับ ประเด็นหลักๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของ second wave ครับ เมื่อวานเนี่ยที่ญี่ปุ่นมีผู้ติดเชื้อโคโรนาไวรัสในวันเดียวนะฮะ972 คนนะครับ ซึ่งเป็นสถิติใหม่ของประเทศเลยนะครับ แล้วเป็นเรียกว่า new high ด้วยนะครับ new normal เลยนะครับ ก็ยังไงเพื่อนๆที่ฟังอยู่ที่ญี่ปุ่นก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ใส่หน้ากากนะครับ แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยนะครับ ด้วยความห่วงใยนะครับ คราวนี้ถ้าดูในวอลุ่มการซื้อขายนะครับ วอลุ่มการซื้อขายเมื่อวานนะก็ ถือว่า จริงๆมันเพิ่มขึ้นจากวันศุกร์นะ 22% ดูค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ต้องไม่ลืมว่าตอนวันศุกร์เนี่ยวอลุ่มการซื้อขายบ้านเราค่อนข้างต่ำนะ 40,000 กว่าล้าน เพราะว่ามันจะเป็นหยุด 4 วันใช่ไหมครับ คนก็เทรดกันค่อนข้างน้อยนะครับ คือมันก็เลยทำให้เซ็ตเมื่อวานเนี่ยครับ ก็เรียกว่าบวกมา 22% ก็จริง แต่ว่าถ้าดูในมูลค่าการซื้อขายในภาพรวมเนี่ย มันก็ยังคงต่ำอยู่นะครับ อยู่ที่ 56,111 ล้านบาท เอาเป็นว่าช่วงนี้นะเมื่อไหร่ที่คุณเห็นต่ำกว่า 70,000 เนี่ยถือว่าแย่แล้วนะเพราะฉะนั้นอาการของเซตเมื่อวานน่ะมันก็เลยเป็นอาการเหมือนที่เดาๆกันไว้คือว่ามันน่าจะเป็นภาพของการซึมๆลงนะครับ วอลุ่มน้อยนะครับ ก็แนวรับถัดไปที่สำคัญมากๆที่มองไว้ก็คือบริเวณสัก 1,320 นะครับ คราวนี้ใครที่เป็นเพื่อนๆที่เป็นแนวกราฟนะฮะดูเทคนิคเนี่ยนะครับถ้าดูไปพร้อมๆผมนะครับเพื่อนๆลองปรับภาพเป็น time frame 5 นาทีนะแล้วคุณจะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่เกี่ยวกับเซ็ตเพราะอะไรเพราะว่าอาการของเซ็ตเนี่ยนะครับมันเป็นแบบนี้ฮะตอนเช้าเมื่อวานน่ะเปิดกระโดดนะครับยืนจากเปิดกระโดดปั๊บยืนได้ประมาณชั่วโมงครึ่งจากนั้นโดนเทนะครับเวลาโดนเทเนี่ยก็โดนเทติดกันประมาณสัก1ชั่วโมงนะครับนี่คืออารมณ์ของภาคเช้า คราวนี้พอก่อนเที่ยงเนี่ยครับก็ดีดขึ้นมาใหม่ พอดีดขึ้นมาเสร็จปุ๊บบ่าย 2:30เปิดยืนอีกยืนได้อีก1ชั่วโมงครึ่งจากนั้นเกิดอะไรขึ้นก็โดนเทอีก1ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นภาพอาการเช้ากับบ่ายคล้ายกันยืนสูงแล้วโดนเท ภาคบ่ายยืนสูงแล้วโดนเทแบบเนี้ยอันเนี้ยมันแปลว่ามีคนเนี่ยตั้งท่าที่จะเทหุ้นอยู่นะครับคราวนี้ถามว่าแล้วมันน่าจะเป็นใครนะครับพอเมื่อวานเปิดไพ่มาเนี่ยมันก็เป็นอย่างที่เดาไว้เลยนะคะก็คือนักทุนสถาบันเนี่ยนะครับเมื่อวานขายไป 2,681 ล้านบาทนะครับซึ่งเป็นการขายติดกันมาแล้ว3วันทำการฮะ3วันทำการเนี่ยสถาบันขายไปทั้งหมด 6,675 ล้านบาทในขณะที่นักลงทุนต่างชาตินะครับเมื่อวานน่ะพลิกเป็นซื้อด้วยซ้ำไปที่753 ล้านบาทหลังจาก3วันก่อนหน้าเนี่ยแกขายไป 7,000 แต่ก็เข้าใจได้นะเพราะว่าพอวันศุกร์เนี่ยมันจะหยุด4วันต่างชาติก็ต้องมีการกระชับพอร์ตกันบ้างวันศุกร์เนี่ยต่างชาติขายไป 2,900 ค่อนข้างหนักนะครับแต่ว่าวันนี้ก็กลับมาซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันพอจะตีความได้ว่า เราต้องไม่ลืมว่าช่วงที่ผ่านมานะนักทุนสถาบันนะเล่นหุ้นในลักษณะของการที่ว่าเอาหุ้นที่มันมี story นะครับที่มันมี story ว่ามันจะฟื้นตัวก็เข้าไปเล่นแล้วก็ไล่หุ้นขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อนๆจะเห็นว่าหุ้นขนาดกลางไซส์ค่อนข้างไปทางใหญ่นะถูกเล่นเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะมากคราวนี้เราต้องไม่ลืมว่าตอนนี้เราเข้าสู่โหมดของการประกาศงบจริงๆแล้วล่ะนะครับเพราะงั้นบางตัวเนี่ย story ดีแต่งบมันยังไม่ได้เพราะงั้นมันก็ไม่น่าจะแปลกที่เราจะเริ่มเห็นนักทุนสถาบันเริ่มมีการกระชับพอร์ตละเพราะเขารู้ว่าแหมต่อให้ story ดีแต่ถ้าเกิดว่างบไม่ใช่นะมันก็ต้องโดนเทอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้น กองของฉันเนี่ยถ้าเกิดว่าอีกกองหนึ่งมันเทแล้วฉันยังรับอยู่ฉันก็อ้วกแตกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอารมณ์ของนักทุนสถาบันมันก็เลยเป็นภาพว่าเฮ้ยแม่งต้องเริ่มกระชับพอร์ตละต้องกลับมาเริ่มมาดูงบละ story อย่างเดียวไม่ไหวนะครับมันภาพเนี่ยมันน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ คราวนี้ในแง่ของประเด็นระหว่างวันมีอะไรไหมนะครับจริงๆเมื่อวานระหว่างวันเนี่ยก็ไม่มีประเด็นอะไรเพิ่มเติมนะครับก็เป็นอารมณ์ที่ตลาดรอดูปัจจัยใหม่ๆเข้ามานะครับซึ่งปัจจัยที่มันค้างมาจากสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือเรื่องของการทะเลาะกันระหว่างจีนกับสหรัฐนะก็จัดกันไปคนละ1ดอกกับการปิดเรื่องของสถานกงสุลนะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้นภาพของระหว่างวันมันก็เป็นการรอประเด็นในคืนของวันพุธนะครับซึ่งมันจะมีอยู่2ประเด็นก็คือเรื่องของการประชุมธนาคารกลางสหรัฐว่าจะลดดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับ 0.0 ถึง 0.25% นะครับแล้วอันที่2คือรอความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายนะครับการช่วยเหลือนะครับผู้ตกงานของสหรัฐอเมริกาในระลอกที่2นะครับว่าจะเป็นวงเงิน1ล้านล้านเหรียญสหรัฐตามที่รีพับลิกันเขาเสนอหรือเปล่านะครับก็เป็นการรอประเด็นของคืนวันพุธเพราะฉะนั้นระหว่างวันนะตลาดหุ้นมันก็เลยไม่ค่อยไปไหนก็เล่นตัว เล่นในกรอบแคบๆแล้วก็จะไปเล่นในลักษณะของหุ้นเกี่ยวกับเรื่องของงบเป็นสำคัญละกันคืองบตัวไหนที่ออกมาดีหรือดีกว่าคาดเนี่ยก็จะมีแรงเล่นกันเข้ามาค่อนข้างโดดเด่นนะครับซึ่งเมื่อวานระหว่างวันเนี่ยก็จะมีตัวของ ปูนใหญ่นะครับงบก็ออกมา 9,300 ล้านบาทนะครับก็ถือว่าดีตามคาดนะครับ คราวนี้มาดูหน้าหุ้นนะครับก็หน้าหุ้นอย่างที่บอกคือมันจะเล่นตามงบนะครับซึ่งเมื่อวานนะครับกลุ่มที่เด่นที่สุดก็จะเป็นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับหลังจากหุ้นอย่างเดลต้าเนี่ยนะครับประกาศงบออกมาตอนคืนวันศุกร์เนี่ยนะออกมาดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ถึง 100% นะครับมันก็เลยทำให้เพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็น KCE SMT HANA ก็เล่นไปกับเขาด้วยนะครับก็บวกกันไปประมาณสักคนละ 10% เศษๆนะครับคือประเด็นของ HANA นะครับคือเราต้องไม่ลืมว่า product ของเขาเนี่ยมันเป็น product ที่เกี่ยวเนื่องกับเขาเรียกว่า Infrastructure ของอุตสาหกรรมโทรคมนาคมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสา 5G นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Cloud Computing นะครับData Center นะครับไอศูนย์ข้อมูลต่างๆแล้วก็รวมถึง Power Supply ซึ่งเป็นอุปกรณ์เก่งของ Delta เลยคืออะไรที่เกี่ยวเนื่องกับพลังงานไฟฟ้าการแปลงสัญญาณไฟฟ้านะครับการเก็บกักพลังงานไฟฟ้าเนี่ย Delta เนี่ยเก่งมากนะครับซึ่งไอ้ product พวกนี้นะฮะอย่างที่บอกคือว่ามันเป็น product เครื่องมือที่รัฐบาลแต่ละประเทศเนี่ยใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจนึกออกไหมคือถ้าเกิดรัฐบาลเนี่ยจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการบอกอ้าวซื้อมือถือมันก็ดูตลกนึกออกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลต่างๆจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ในช่วงนี้นะครับอันง่ายๆคือเรื่องของการพยายามวางระบบเรื่องของ network เรื่องของ 5G ต่างๆเรื่องของระบบ Data Center ต่างๆมันก็เลยทำให้ผลิตภัณฑ์ของ Delta เนี่ยก็ได้รับความนิยมมากในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมานะครับถูกเป็นเครื่องมือให้รัฐบาลประเทศต่างๆเอาไว้ใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจก็เลยทำให้ Delta เนี่ยกำไรออกมาดีกว่าคาดนะครับ ตัวที่ 2 ที่ผลักดันตลาดขึ้นมาก็จะเป็นตัวของ CPO นะครับก็เด้งขึ้นมาสัก 1% ครึ่งนะครับเป็นภาพของการเด้งนะครับแล้วก็อันที่3เนี่ยโอ้โหก็มาจริงๆนะครับก็คือตัวของคาราบาวกรุ๊ปนะ CBG บวกมา 7% นะครับมาคนเดียวไม่พอจับมือโอสถสภา OSP มากับเขาด้วยนะครับบวกมา 5% นะครับคือประเด็นหลักๆของ2ตัวนี้มีอยู่2เรื่อง เรื่องที่1ก็คือเรื่องของงบนะครับคาราบาวงบไตรมาส2แนวโน้มออกมาดีส่วน OSP เนี่ยนะครับอาจจะโซโซหน่อยแต่ครึ่งปีหลังค่อนข้างดีนะครับมีกำลังการผลิตใหม่ที่พม่าเข้ามานะครับต้นทุนจะลดลงนะครับเพราะฉะนั้น2ตัวนี้เป็นภาพของงบและก็ outlook ที่ดีนะครับนี่คือประเด็นที่1นะครับประเด็นที่2นะเป็นประเด็นทางอ้อมนะครับคนก็มีความคิดว่าเอ้ยตอนนี้กระแสเรื่องของการแบนผลิตภัณฑ์กระทิงแดงนะมันเริ่มกระจายวงกว้างไปแล้วนะครับอาจจะบอกได้ว่ากระทิงแดงในประเทศหรือเรดบูลต่างประเทศก็แล้วแต่ละอะไรที่มันเกี่ยวกับกระทิงแดงตอนนี้ กระแสสังคมอ่ะค่อนข้างไปในเชิงลบนะครับคนก็เลยเริ่มมีการตีความว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยถ้าเกิดการแบนมันเกิดขึ้นจริงๆนะครับจะทำให้ Market Share ส่วนแบ่งตลาดของไม่ว่าจะเป็นคาราบาวกรุ๊ปก็คือแบรนด์ ตัวอะไรนะคาราบาวแดงนะฮะควายก็บินได้นะครับแล้วก็ตัวของโอสถสภาเนี่ยนะครับตัวของ M100 ต่างๆเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่านี่คือสิ่งที่คนคาดหวังนะครับก็เลยทำให้ไอ้2ตัวเนี้ยนะครับมีแรงขับ อีกดอกหนึ่งที่ดันหุ้นมันขึ้นมานะครับซึ่งนะครับมาอัปเดตให้ฟังว่าตอนไตรมาส2นะครับโอสถสภานะครับ OSP เนี่ย ในเครื่องดื่มชูกำลังนะครับมีสัดส่วนส่วนแบ่งตลาดอยู่ 55% รองลงมาก็จะเป็นตัวของคาราบาวแดงนี่แหละครับอยู่ที่ 21% ส่วนกระทิงแดงเนี่ยอยู่ที่ 18% เดี๋ยวก็ต้องมาดูว่าไอ้ 18% เนี่ยมันจะมีการย้ายเข้าไปหาโอสถสภาหรือคาราบาวกรุ๊ปหรือเปล่าเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับผมเข้าใจว่าประมาณสักไตรมาส 3 เราน่าจะเริ่มเห็นภาพแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ3ตัวนี้ Delta CPALL คาราบาวกรุ๊ปนะฮะก็ช่วยดันตลาดได้ประมาณสัก3จุดนะครับ ส่วนชุดที่ติดลบเมื่อวานนี้นะครับก็จะเป็นตัวของ AOT ลบไป 1% นะครับ IVL เนี่ยลบไปถึง 7% นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะถ้าเพื่อนๆเห็นหุ้นตัวไหนลงแปลกๆนะก็อนุมานได้เลยว่าสงสัยงบการเงินจะไม่ดีนะครับอย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่า IVL นะมีประเด็นเรื่องของภาระหนี้สินค่อนข้างเยอะนะหมื่นกว่าล้านอันนี้เป็นอะไรที่ต้องระมัดระวังนะครับส่วนตัวที่3ที่กดตลาดเมื่อวานก็จะเป็นแบงก์กรุงเทพนะลบไป 4% ไม่พอนะครับแบงก์กรุงเทพพาเพื่อนๆลงด้วยนะครับกสิกรไทยลบไป 3% ธนาคารไทยพาณิชย์ลบไป 2% นะครับเพื่อนๆเห็นไหมนะครับแม้ว่ากลุ่มธนาคารนะครับจะประกาศงบออกมาแล้วนะครับซึ่งงบออกมาก็แย่กว่าคาดนะครับแต่แม้ว่าเอาลุกไตรมาส3มันจะดีกว่าไตรมาส2เพราะไตรมาส2แย่มากนะครับแต่ตลาดก็ยังไม่กล้าเล่นเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกคนรู้ว่าตอนไตรมาส4เนี่ยนะครับเรื่องของการพักชำระหนี้ต่างๆนะมันไม่ถูกต่อละนะครับคือธปท.แบงก์ชาติไม่อนุมัติให้พักดอกเบี้ยได้เพราะฉะนั้นเรื่องของ NPL นะซึ่งไตรมาส2แม้ว่าจะมีการพักชำระหนี้นะ NPL มันก็เริ่มบวมละหนี้เสียเพราะงั้นไตรมาส4ถ้าพอแบงก์ชาติเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้มีการพักชำระหนี้แล้วนะเพราะฉะนั้น NPL มันมีโอกาสที่จะโผล่บวมอย่างมีนัยสำคัญในไตรมาส4เพราะงั้นตลาดสังเกตดูเป็นอาการว่าแหยงเลยไม่กล้าเล่นกลุ่มแบงก์แม้ว่าไตรมาส3รู้แล้วว่ามันจะดีกว่าไตรมาส2แต่ไตรมาส4มันระเบิดรออยู่คนก็ เรียกว่ากูขอดูดีกว่าอย่าเพิ่งไปยุ่งกับกลุ่มธนาคารนี่คือสิ่งที่ตลาด เรียกว่าตีความแล้วก็ action กับกลุ่มนี้นะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องพูดถึงนะครับก็คือกลุ่มของ Finance นะครับ Finance เนี่ยเมื่อวานเนี่ยโดนอยู่2เด้งนะครับเด้งที่1นะครับถ้าเพื่อนๆไปดูในเพจน้าแดงคุยกับนักลงทุนเนี่ยผมจัดไทม์ไลน์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับคือประเด็นมันอยู่ที่ว่าประเด็นที่1คือวันที่1สิงหานะครับคือแบงก์ชาติเนี่ยเขากำหนดให้พวกกลุ่ม Finance นะครับเรียกว่าลดเพดานดอกเบี้ยเรียกเก็บจากลูกค้าอีกนะครับคนละประมาณ 2-4% นะครับในผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต Personal Loan แล้วก็ตัวของสินเชื่อทะเบียนรถนะครับนี่คือเป็นประเด็นที่1ที่เรียกว่ารอจะกดดันกลุ่ม Finance อยู่แล้วซึ่งตลาดเรียกว่าก็เข้าใจว่า มีประเด็นนี้อยู่ในใจอยู่แล้ว แต่บางคนอาจจะลืมไปแล้วนะ ก็ไปดูได้ในเพจน้าแดงนะครับ ส่วนประเด็นที่ 2 ที่เพิ่งมาเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อตอนวันศุกร์ครับ คือวันศุกร์เนี่ยมันมีข่าวว่าคือออมสินเนี่ยเขามีการเปลี่ยนผู้บริหารชุดใหม่นะครับ แล้วก็ผู้บริหารชุดใหม่ไฟแรงเนี่ยเขาก็บอกว่าภายใน 6 เดือนนี้นะครับเขามีแผนที่จะเรียกว่า ลงไปเล่นกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เป็นเกี่ยวเนื่องกับบัตรเครดิต Personal Loan รวมถึงสินเชื่อทะเบียนรถนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าสิ่งที่เขาอยากจะทำคืออยากจะลดนะครับดอกเบี้ยพวกนี้ลงมาอีกนะครับ 8-10% เพื่อไปแข่งขันกับพวกของเนี่ยกลุ่มไฟแนนซ์ในตลาดไม่ว่าจะเป็นMTC Singer สวัสดิ์ KTC อะไรก็ว่าไปนะครับ นี่คือสิ่งที่ผู้บริหารออมสินตั้งเป้าว่าจะลงมาเล่นตลาดนี่แหละ แล้วฉันจะใช้ pricing ที่ถูกกว่าเนี่ย เข้ามาแข่งขันนะครับ คราวนี้มันมีคำถามว่าเฮ้ยแล้วออมสินเนี่ยมีปัญญาทำไหมมีศักยภาพทำไหมที่จะไปแย่ง Market Share จากผู้ประกอบการในตลาดนะครับ อันเนี้ยพูดตรงไม่มีใครรู้กว่าจะรู้เราก็ต้องเห็น Market Share มันไหลไปแล้วนึกออกไหมอันนี้ไม่มีใครรู้ก็ต้องอยู่ที่ออมสินแต่ว่าอย่าประมาทเขาเพราะว่าต้องไม่ลืมว่าเขาเป็นแบงค์ที่ รัฐบาลหนุนหลังเป็นสถาบันการเงินในกำกับดูแลของรัฐนะซึ่งพูดง่ายๆว่าจริงๆเขาก็เป็นเครื่องมือหนึ่งแหละที่รัฐบาลใช้ในการเรียกว่าเข้ามาก่อกวนตลาดเข้ามาใช้ในการที่ว่า intervene ตลาดให้ตลาดมันเคลื่อนที่ไปทางไหนนะครับเพราะฉะนั้นคำถามว่าออมสินมีศักยภาพทำไหมอันนี้ไม่รู้เดี๋ยวต้องรอดูก่อนแต่ประเด็นที่สำคัญคือว่า เรื่องนี้มันกำลังเหมือนกับว่าออมสินกำลังพยายามที่จะ เป็นเครื่องมือของรัฐนะครับในการกำหนด new normal ใหม่ให้กับอุตสาหกรรมนะครับคือถ้าออมสินเนี่ยสามารถนะครับออกผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้ใน ราคา discount นะดอกเบี้ยมีส่วนลดต่ำกว่าตลาดได้ถึง 8-10% เนี่ยอันเนี้ยมันจะทำให้ทุกคนก็ลงว่าเฮ้ย ระดับเนี้ยเป็นระดับที่ทำมาหากินได้นี่หว่าแปลว่าที่ผ่านมาพวกเนี้ย enjoy กันมากเกินไปหรือเปล่าเพราะฉะนั้นประชาชนก็จะเริ่มเลือกใช้แล้วว่าเอ้ยก็จะมาเลือกใช้ออมสินมากขึ้นแล้วผู้ประกอบการต่างๆแม้ว่าอาจจะเสีย market share ให้ออมสินไม่มากนักนะครับแต่ในเชิงของการแข่งขันแล้วมีรายหนึ่งซึ่งเป็นรัฐบาลหนุนหลังเข้ามาลดดอกเบี้ยให้ในมีนัยสำคัญ 8-10% นะก็มีโอกาสที่อุตสาหกรรมจะต้องมีการโทนนะลดดอกเบี้ยตามออมสินลงมาแม้ว่าอาจจะไม่เท่าลึกกับออมสินนะแต่ถ้าลดลงมาเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรียกว่าสัญญาณในเชิงลบกับกลุ่มแล้วล่ะนะครับซึ่งนะครับประเด็นเนี้ยนะครับผู้บริหารออมสินว่าจะใช้เวลาประมาณ6เดือนแล้วเริ่มธุรกิจนั่นหมายความว่าวันนี้เดือน7ใช่ไหม7 8 9 10 11 12พูดง่ายว่าจนครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับกลุ่มเนี้ยนะครับจะเคลื่อนไหวบนความกังวลตลอดเวลากังวลอยู่2เรื่อง1คือธปท.ลดดอกเบี้ยไปแล้วอันที่2คือออมสินมันจะมาไหมไหนมันจะทำได้จริงหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวของหุ้นกลุ่มไฟแนนซ์ในช่วงครึ่งปีหลังนะผมว่า อาจจะต้องยอมรับว่าเหนื่อยนะอาจจะขึ้นยากอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นใครมีหุ้นกลุ่มนี้นะผมว่าก็อาจจะต้องมีการจัดพอร์ตดีๆแล้วกันนะครับเพราะว่าครึ่งปีหลังอาจจะไม่ใช่สวยนักนะครับเมื่อวานน่ะกลุ่มไฟแนนซ์ก็เลยปรับตัวลงค่อนข้างแรงนะครับ MTC เนี่ยลงไป 4% สวัสด์ลงไป 5% บัตรเครดิต KTC ลงไป 2% ในขณะที่ซิงเกอร์เองก็โดนกับเขาด้วยนะครับโดนไป 5% นะครับ เอาละคราวนี้วันนี้ซึ่งเป็นวันพฤหัสนะครับตลาดจะใช้ข่าวอะไรเล่นกันบ้างนะครับมันก็จะเป็นข่าวเมื่อคืนนะครับมีอยู่2เรื่องนะครับข่าวที่1ก็คือเมื่อคืนมีการรายงานตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐอเมริกานะครับก็เป็นภาพที่ดีกว่าคาดนะครับเขาคาดกันว่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ 400,000 บาร์เรลนะครับปรากฏว่าออกมาเพิ่มกลายเป็นลดลงนะถึง 10.6 ล้านบาร์เรลอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีว่า อุปสงค์นะครับการใช้น้ำมันมันยังคงเดินหน้าต่อนะครับ ส่วนประเด็นที่2เนี่ยออกมาตอนตีหนึ่งเมื่อคืนนะครับก็คือเรื่องของผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐนะครับสุดท้ายนะครับก็มีมติตามที่ตลาดคาดไว้คือคงดอกเบี้ยนโยบายไว้ตามเดิมนะครับที่0ถึง 0.25% นะครับซึ่งนะครับประธานเฟดก็ได้ปรารภอยู่อย่างหนึ่งว่านะครับ1คือให้ระวังโควิดเหมือนเดิมแล้วก็อันที่2คือเราจะคงดอกเบี้ยต่ำๆแบบนี้ต่อไปเนี่ยจนกว่าเศรษฐกิจมันจะฟื้นนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ย bottom line สรุปได้เลยว่า liquidity นะครับสภาพคล่องยังอยู่กับเรามันก็เลยทำให้เมื่อคืนเนี่ยตลาดหุ้นดาวโจนส์บวกไปประมาณสัก160 จุดก็ถือว่าแฮปปี้กับประเด็นที่เฟดคงดอกเบี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าเช้าวันนี้นะครับตลาดหุ้นในเอเชียก็น่าจะได้อานิสงส์จากประเด็นนี้นะครับแต่ว่าผมว่าก็ดูเรื่องของโคโรนาไวรัสด้วยแล้วกันนะครับเป็นห่วงที่ญี่ปุ่นจริงๆนะครับวันละเกือบพันละก็อาจจะเป็นประเด็นที่กดที่ตลาดญี่ปุ่นอยู่นะครับ สุดท้ายนะครับไปที่แผนการลงทุนนะครับคือตลาดตอนนี้ยังเป็นภาพของการรอนะครับประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของมาตรการช่วยเหลือนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาในระยะที่2รวมถึงประเด็นเรื่องของการเมืองบ้านเราเนี่ยที่มันยังไม่มีความชัดเจนในหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับครม.ที่อาจจะต้องลากยาวกันไปจนถึงกลางเดือนสิงหารวมถึงเรื่องแฟลชม็อบที่เรียกว่ากระจายไปทั้งประเทศแล้วนะครับก็ทำให้ความไม่แน่นอนมันมีอยู่พอสมควรนะครับสังเกตได้ง่ายๆเลยคือวอลลุ่มการซื้อขายที่มันบางๆแบบนี้มันสะท้อนว่าคนก็แหยงๆเกรงๆรออยู่นะครับเพราะฉะนั้นอาการของหุ้นตลาดนะผมว่าแถมสัปดาห์นี้มันเทรดแค่3วันนะมันอาจจะเป็นการเทรดด้วยวอลลุ่มเบาๆซึมๆนะครับแล้วก็อาจจะลงไปหาแนวรับสำคัญนะครับเพราะงั้นเหมือนเดิมนะครับแผนสำหรับคนที่เก็งกำไรระยะสั้นนะวันนี้การที่เทรดต่ำกว่า 1350นะถือว่ามูดการเทรดไม่ค่อยดีนะครับเทรดยากแถมเป็นช่วงที่งบออกด้วยเพราะงั้นเทรดค่อนข้างยากนะครับอาจจะไปเล่นลักษณะรอเล่นหน้าเด้งซะดีกว่านะครับเมื่อไหร่ที่ลงมาแถวๆสัก 1,326 เนี่ยอาจจะมีการเด้งได้ก็ไปเฝ้าตรงนั้นละกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่เป็นสายโมเมนตัมนะครับเก็งกำไรในระยะกลางนะครับผมให้เป็น2แผนย่อยแล้วกัน แผนแรกนะครับเป็นแผนที่รอสะสมนะครับแนวรับสำคัญมันอยู่ที่ 1320 นะครับเราก็ไปรอเก็บหุ้นกันตรงนั้นนะครับช่วงนี้เวลางบออกเนี่ยมันเทรดยากเราปล่อยให้มันสวิงสวายให้เรียบร้อยแล้วก่อนแล้วค่อยไปเก็บก็ได้นะครับเราแนวสำคัญคือ 1320 นะครับส่วนแผนที่2นะครับอาจจะมองอย่างนี้คือถ้าตลาดพลิกล็อกมีอะไรดีๆกระตุ้นตลาดขึ้นมาได้นะครับก็รอนิดนึงนะครับรอให้ผ่าน 1360 แล้วค่อยตามเข้าไปก็ได้นะครับคือเอาให้ผ่านชัวร์แล้วค่อยตามนะฮะซื้อแล้วไม่ลงเนี่ยดีกว่านะครับ เพราะอะไรเพราะว่าวันนี้นะครับตลาดหุ้นเนี่ยมันปิดที่1338นะครับแนวต้านสำคัญด้านบนมันคือ1360นะครับแปลว่าถ้าขึ้นขึ้นได้22จุดนะครับส่วนแนวรับด้านล่างที่สำคัญคือ1320ใช่ไหมแปลว่าลงเนี่ยมันลงได้18จุดนะเพราะฉะนั้นบริเวณเนี้ย1338น่ะเป็นบริเวณที่ถ้าขึ้นน่ะขึ้นได้22ลงได้18เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า22กับ18มันถือว่า สูสีเกินไปใกล้เคียงกันไปเพราะงั้นการมาเข้าหุ้นบริเวณนี้ถือว่าไม่ได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าหุ้นในจุดที่ได้เปรียบจุดที่ได้เปรียบอันแรกคือบริเวณ1320หรือจุดที่ได้เปรียบที่2คือเวลามันผ่าน1360ไปแล้วตรงนั้นอาจจะได้เปรียบเพื่อมันเดินหน้าต่อไปหา 1,400 นะครับ ส่วนอีกเหลี่ยมมุมนึงนะครับสำหรับกลยุทธ์การเทรดแบบเฮโลนะครับพอไปได้ไหมไอ้เทรดแบบเฮโลคืออะไรคือถ้ามีหุ้นตัวไหนที่มันดีแล้วเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มมันน่าจะดีด้วยเนี่ยอันนี้คือการเทรดแบบเฮโลนะครับซึ่งเราได้เห็นมาแล้วในกลุ่มของอิเล็กทรอนิกส์เห็นไหมเดลต้างบออกมาดีมากคนก็อนุมานแล้วว่าเฮ้ยสงสัย KCE HANA SMT อาจจะวิ่งด้วยนะคนก็เฮเข้าไปนะครับคือกรณีแบบเนี้ยบอกว่าถามว่าเทรดได้ไหมผมว่าเทรดได้นะแต่นะครับการเทรดเฮโลกับงบเนี่ยต้องเน้นดีๆนะคือตัว lead ของกลุ่มเนี่ยงบมันต้องดีจัดๆจริงๆนะครับคือในเคสของเดลต้าน่ะคืองบเขาดีกว่าคาดถึง 100% ไงมันก็พอสมเหตุสมผลที่จะไปเทรดเฮโลกับเพื่อนๆได้นะครับแต่นะครับถ้ากลุ่มไหนเนี่ยงบดีกว่าคาดสมมติตัว lead ตัวนำเนี่ยนะครับดีกว่าคาดสัก 10-20% น่ะผมว่าไปเล่นแบบเฮโลไม่ได้นะแสดงว่าอุตสาหกรรมมันไม่ได้ดีพอขนาดนั้นนะครับอย่างในเคสของฮาน่าเนี่ยมันออกมาดีกว่าคาด 100% เงี้ยคนก็โอ้โหแสดงว่าอุตสาหกรรมยังไงมันต้องดีประมาณนึงอ่ะอาจจะตัวอื่นอาจจะไม่ดีถึง 100% นะแต่อาจจะดีกว่าสัก 20-30% มันก็ถือว่าดีแล้วนะคนก็ไปเทรดแบบเฮโลแบบนี้ได้เพราะฉะนั้นถ้าสรุปนะถ้าจะเล่นแบบเทรดเฮโลนะคือเน้นนะครับดูตัว lead มันจะต้องดีจัดๆจริงๆกำไรต้องดีแบบถล่มทลายถึงจะไปเล่นตัวรองได้นะก็ให้เป็นเหลี่ยมการลงทุนไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็ 7:03 น.แล้วครับเดี๋ยวผมก็คงจะต้องไปทำงานประจำก่อนนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนแล้วก็ขออภัยที่วันนี้มาช้านะครับและเหมือนเดิมนะครับถ้าหากมองว่ารายการตลาดวายพอดแคสต์มีประโยชน์นะครับก็สนับสนุนได้3ช่องทางเหมือนเดิมบริจาค Donate 2 Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับก็อันที่3ก็แนะนำรายการให้กับเพื่อนๆได้ฟังก็จะเป็นพระคุณยิ่งๆนะครับเอาละครับเช้านี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันเย็นๆนี้นะครับสวัสดีครับ